ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Nike Newjewelry นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมา Reaction กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้แน็กก็จะมา Reaction ซีรีส์วายเรื่อง Don't Say No The Series นะคะ เมื่อหัวใจอยู่ใกล้กันนะคะทุกคน เรื่องนี้น่าสนใจมากแน็กชอบตัวพระเอกแล้วก็นายเอกนะคะ ก็นำเป็นคู่รองจากเรื่อง TharnType The Series สอง ซีซั่นสองเนาะ เป็นคู่รองซึ่งน่าติดตามมากแล้วคือแบบว่ารู้สึกว่าจิ้นมากแล้วก็อยากอยากดูซีรีส์พอรู้ว่าทำซีรีส์แบบว่าแยกออกมาก็รู้แบบรู้สึกแบบว่าอยากติดตามแล้วก็อยากดูมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดู teaser กันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
เป็นแฟนกันนะ
เอาอะไรวะเนี่ย
ให้มึงกับเลโอไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปแกะกับไอ้เร็วนั่นมึงต้องใช้นะเว้ยเพราะกูสั่งมาโคตรยากเลย
เชี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
น่ารัก
ขอให้รักกันนานๆ ไม่มีอะไรมาแทรกกลางได้เลยนะ เป็นแฟนกันเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่มีอะไรนะ มันอะหลงกูตายอยู่แล้ว
จะเสียผัวยังไม่รู้ตัวอีกมึงหมายความว่าไงอ่ะพี่เห็นพี่พบคนนั้นป่ะเขาชอบพี่ลีโอดิผมนั่งด้วยได้ไหมครับไม่ใช่มั้ง
เร็วผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม พี่ภพมีอะไรหรือเปล่าครับ รู้จักพี่ด้วยเหรอ
ไอเลโอมึงรู้จักคนที่ชื่อว่าภพพานปะ
รู้จักสิ พี่โพเขาเป็น พี่โพเขาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่กูในคณะ มึงมาบอกผมได้แล้ว
พี่ดูนี่
น่ารักเวอร์
นี่มันอะไรอ่ะ
อะไรอะขอดูหน่อยดิ
โหดูหน่อย
เชี่ย อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันคงตั้งใจส่งให้พ่อแม่พวกเราอะ
อยากรู้บ้างอ่ะ อะไรอ่ะ
แกคิดว่าพ่อแม่สติดีที่ไหนจะยอมให้ลูกชายมาอยู่ข้างคนอย่างแก
มึงมีอะไรอยากบอกกูไหม
มึงว่ากูสัมสอนปะวะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่ากูนอนกับใครมาแล้วบ้าง มึงรังเกียจกูใช่ไหม
ไม่ กูไม่ได้รังเกียจมึง
แล้วมึงทนได้ไหม ที่คนทั้งมหาลัยจะมองว่าแฟนมึงล่ามแค่ไหน
พี่เลโออะเห็นอะไรดีในตัวนางวะ ฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าไอ้พี่เฟียสเนี่ยมันจะหยุดล่าผู้ชายได้สักกี่วัน
มีแก
คราวนี้มึงก็แพ้กูอีกแน่ เร็ว นั่นแหละ แต่พวกเราดีต่อกันไว้ดีกว่าเว้ย เพราะอย่างน้อยๆมึงกับกู ก็มีเมียคนเดียวกัน มึงว่าไงนะ
แรงมาก
มึงก็รู้ว่ามันยั่วโมโหมึง มึงจะเต้นตามมันทำไม มึงไม่รู้อะไรเลยต่างหาก มึงก็ว่ามาดิ
เอาไว้ไปเล่นกันอีกนะคะที่รัก
แม่งเอ้ยทำไมมึงต้องยอมเจ็บเพื่อช่วยให้เฟียสมันได้กับคนอื่นด้วยวะ
มึงรู้ดีที่สุดนะเลโอว่าเรื่องครั้งนั้นอะใครเสียใจที่สุด
มึงจะรู้สึกยังไงที่เห็นกูมีอะไรกับคนอื่น
แรงมาก
กูไม่สนหรอกว่าอดีตของมึงจะเป็นยังไงอ่ะ ขอแค่ตอนนี้ เวลานี้ มึงเป็นของกู แล้วกูจะดูแลมึงให้ดีที่สุด
มีแต่เธอผู้เดียวหมดทั้งหัวใจ ให้วางใจได้เลยจะไม่มีผู้ใด แค่เธอเชื่อมัน Baby please don't say no กับฉันเลย เธออย่าพูดอีก แต่บางครั้งที่ฉันไม่กล้าพูดไป จนมันทำให้เธอไม่ได้รับรู้ อยากขอเพียงสิ่งเดียวคือเชื่อว่าหัวใจเราใกล้กัน
กูจะพยายามให้มากกว่านี้ ว่ากูจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อมันอะ
หกสิงหา
เฮ้ย
แรงมากแม่ อุ้ย ชอบ คืออยากดูเร็วๆมาก เพราะว่า ชอบทั้งสองคนจริงๆนะ คือรู้สึกว่าเคมีเข้ากันมากๆ คือเฟียสก็จะแบบว่าตัวเล็กเลโอก็จะแบบว่าตัวสูงแล้วดูเป็นดูอบอุ่นแล้วแบบ เป็น เป็นผู้ชายในฝันหนึ่ง ก็แอบมีฉากเศร้าอยู่ก็ จะมารอติดตามว่าจะผ่านไปได้ไหม แล้วก็ เห็นฉากมุ้งมิ้งเยอะ ก็ขอให้มีฉากมุ้งมิ้งเยอะ ขอให้มี love scene เยอะหน่อย อยากเห็น love อยากเห็น love scene ของคู่นี้มากนะคะ ก็เราติดตาม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะเนี่ยก็ พามาดู teaser reaction teaser ของ Don't Say No The Series นะคะ ก็ น่าติดตามและน่าสนใจพอสมควร เดี๋ยวเราจะรอดูวันที่หกเมษายน เอ้ย วันที่หกสิงหาคมนี้ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะคะ ใน LINE ที วี นะคะทุกคน คลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรหรือว่า พูดผิดตรงไหนอะไรยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ได้นะคะ ว่าชอบตัวละครนี้ไหมว่าหรือ อยากมีอะไรแนะนำหรืออยากให้แน็กทำอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ